ทักทายสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigbear Korea Channel เจอกันคลิปที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้วันพุธสีเขียววันที่ 5 มีนาคม 68 เวลาประมาณบ่าย 3 โมงได้นะคะ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดมากๆ ถ้าพลาดคลิปนี้แล้วคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องแน่นอนนะคะ เพราะมีแนวทางที่หลายท่านต้องตามนะคะ อย่างเช่น แนวทางเด่นบน @นานามาทั้งตัวฟาดและชุดเต็มนะคะ แนวทางของคุณดุยพารันก็สู้สัญจรผ่านมาที่ 54 ยอดเฮงก็เข้าด้วยเช่นกัน รวมถึงแนวทางอื่นๆนะคะที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ก่อนจะรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ ย้ำเตือนนะคะว่าเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และต้องบอกว่าขนลุกอีกแล้วนะคะ โกดังค่ะท่านผู้ชมเพิ่งถึงเมื่อสักครู่นี้เลยนะสำหรับสินค้านำเข้าเกาหลีลาเบลยองนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดครีมหน้าสดตัวนี้ต้องบอกเลยถ้าเป็น FC เก่าๆ 2 ปี 3 ปีที่แล้วนำเข้าแล้วหมดเร็วมาก หลังจากนั้นก็หายไปเลยล่าสุดได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครีมหน้าสดสูตรใหม่นะวงเล็บเลยว่าสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมตัวนี้ดีอย่างไร เดี๋ยวติดตามรับชมได้ในท้ายคลิปนะคะสำหรับสูตรกระปุกสีเหลืองนั่นเองกล่องเหลืองๆนี้นะคะท่านผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของเซียนลุนก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแนวทางอื่นๆ ล่าสุดปล่อยในชุด 3 ตัวมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเท้าความสักเล็กน้อยก่อนละกันนะคะเนื่องจากว่ารอบที่แล้วให้ล่าง 49 ไปขึ้นบนที่ 94 ค่ะ รอบนี้ที่จริงก็นำเสนอไปแล้วนะคะที่บอกว่าเด่นนะคะหลัก 10 2 3 4 หลักหน่วยเด่นมาที่ 6 7 8 ชุด 2 ตัวเน้นมาที่ 3 6 3 7 3 8 เพิ่มเติมชุดรองที่ 2 6 2 7 2 8 นะคะ 7 6 3 2 7 4 และ 8 4 นะคะ ท่านใดที่ยังไม่เห็นคลิปก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะคะก็มีนะคะใบที่เป็นหลักร้อยเพิ่มเติมมาก็คือชุดนี้นะคะ หลักร้อยเด่นที่ 4 5 8 นะคะ ย้ำอีกทีนี่คือหลักร้อย ส่วนชุด 3 ตัวมี 8 ชุดด้วยกันดังนี้ค่ะ 538 536 483 836 838 437 526 และ 826 นะคะท่านผู้ชมเซียนลุนก็ลงให้วันที่ 2 มีนาคม 68 นะประมาณ 3 วันที่ผ่านมานะคะอัปเดตล่าสุดตามนี้เลยแล้วก็ใช้คำว่าเด่น 2 กับ 3 ในรอบนี้นะคะนี่คือเซียนลุนเด่น 2 กับ 3 ไปชนใครบ้างท่านผู้ชมลองเทียบดูนะคะรู้สึกว่าอาจารย์คมพ่อช่างคมไม่ใช่ อาจารย์คมกับพ่อช่างคมเนี่ยชื่อแบบคล้ายๆกันเนาะบางทีพูดผิดพูดถูกแต่ว่าคนละท่านกันนะคะลองเอาไปเทียบกับพ่อช่างคมดูนะคะว่าเขาให้ชุดไหนมาอย่างไรพ่อช่างคมให้เด่น 5 กับ 6 รอบนี้ไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมตัวเลขเด่นนั้นไม่เหมือนกันนะคะก็ลองพิจารณาดูนะไปต่อกันที่แนวทางของ คุณดุยพรานนะคะแนวทางนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่แบบว่าหลุดติดต่อกันมาหลายรอบนะจนแบบว่าคุณดุยถอดใจว่าสัญจรเนี่ยจะนำเสนอไม่นำเสนอแต่ว่าก็สุดท้ายนำเสนอ และก็ตีไข่แตกจนได้นะคะ เพราะว่าให้มาแบบนี้หนึ่งในนั้นมี 54 ตัวเลขไม่ได้เยอะด้วยนะคะ 54 ลงล่างแบบสวยงามค่ะสำหรับ 16 มีนาคมนี้เพิ่งปล่อยมาวันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมให้มา 3 ตัวนะคะที่ 532 539 และ 659 2 ตัวมีแค่ 4 ชุดแขนมีโอกาสไปได้ทั้งบนล่างนะคะ คือ 32 39 56 และ 59 ค่ะ ชอบแนวทางของคุณดุ่ยเพราะว่า 1 ตัวเลขไม่เยอะนะแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดว่ากันไปตามสูตรนะคะ มาต่อที่ยอดเฮงกันบ้างค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เหมือนกันนะ หลังจากที่ช่วงหนึ่งเข้าแบบต่อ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 แล้วก็มาช่วงหนึ่งพักเบรกเนาะประมาณหลุดมา 2-3 รอบนะ จนล่าสุดค่ะ1มีนาคมแก้มือคืนมาได้นะ เด่น110หน่วยบนให้มาที่ 4 5 กับ 7 ในรอบที่แล้วนะคะ ผลบน 8 9 4 เพราะฉะนั้น 4 มาที่หลักอะไรเอ่ยหลักหน่วยบนนั่นเองนะคะสำหรับรอบนี้ค่ะ 16 มีนาคมนะ เด่น110 หน่วยบนนะคะย้ำอีกทีว่าแนวทางนี้เป็นข้อมูลเด่นบนไม่ปักหลักนะคะ ฟังดีๆเนาะ780 นะ 7 8 แล้วก็ 0 ในรอบนี้นะ อาจจะไป110 หรือว่าหน่วย ต้องลุ้นดูว่ารอบนี้จะเข้าแล้วเข้าที่หลักไหนนะคะ และมาต่อกันที่แนวทางของนะคะแอดนานาค่ะ โอ้โห รอบนี้มาไวกว่าที่คิดไว้นะคะสำหรับแอดนานารอบที่แล้วค่ะ 1 มีนาคมแก้มือคืนได้ ถ้าท่านผู้ชมจำงวดก่อนหน้านั้นก็คืองวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นั้นไม่ผ่านนะหลายท่านตั้งความหวังรวมถึงแอดมินด้วยคิดว่าจะเข้า เพราะว่าเข้าดีมาตลอดแต่ก็มาสะดุดในรอบ 16 กุมภาพันธ์นะคะส่วนสัญจรนะเข้าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าให้เด่น 3 กับ 4 มาค่ะ เลข 4 มาที่หลักหน่วยบนนั่นเองค่ะ และที่สำคัญตัวฟาดน่าจะจำได้นะฟาด 4 ให้ด้วยนะคะ ก็มาเต็มๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับรอบใหม่ 16 มีนาคมเนี่ยของแท้แน่นอนอันนี้แบบ confirm ได้นะคะ ให้มาที่เด่นบน 2 และก็ 3 นั่นเองค่ะ อยากดูตัวฟาดแล้วหรือยังลองนะคะเดาดูว่าจะฟาด 2 หรือ 3 มาให้ค่ะ ก็ปรากฏว่ารอบนี้ค่ะ ฟาดมาที่เลข 2 นั่นเองนะคะท่านผู้ชม ฟาดบนเลข 2 มีโอกาสไปได้ทั้ง110และหน่วย แต่ว่าถ้าดูสถิติเก่าย้อนหลังที่เข้านะคะที่ผ่านๆมาจะเห็นว่ามาที่หลัก 10 และหลักหน่วยบนมากกว่าหลักร้อย แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทิ้งหลักร้อยนะ เพราะว่าบางรอบที่อาจจะไม่มา 10 กับหน่วยบนอาจจะไปที่หลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเน้นที่ 10 และหน่วยบนกันที่หลักร้อยบนนั่นเองนะคะตามสไตล์ของ Bigbear Korea Channel ก็ไม่พลาดที่จะนำไปลองเทียบนายกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเห็นภาพชัดเจนนะคะ ขออนุญาตนำไปเทียบกับแนวทางของแอดชลดาและกันเนาะในชุดของเลขบนมาตัว ซึ่งก็ต้องบอกว่าสถิตินี้เข้าบ่อยและก็เดินดียังไม่สะดุดเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานเก่าย้อนหลังถ้าเทียบให้ดูในงวดสัญจรพังงา1มีนาคมที่ผ่านมาแล้วกันเนาะในรอบนั้นแอดชลดาให้บนมาตัวที่เลข 7 กับเลข 9 เลข 9 ผ่านมาที่ 8 9 4 หลัก 10 บนนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของ @นานะคะให้มาที่ 3 กับ 4 ก็จะเห็นว่าถ้าจับคู่ชนนะคะรอบที่แล้ว 2 แนวทางนี้ชนที่เลข 9 4 นั่นเองตามภาพนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดชลดาด้วยนะคะ มาดูรอบใหม่ลองจับชนดูละกันนะบนมาตัวของแอดชลดางวดนี้ 16 มีนาคมทำออกมาได้ที่ชุดเดิมเลยก็คือ 7 กับ 9 นะคะ ส่วน @นาค่ะ 2 กับ 3 นะคะ จับเป็นคู่ชน 2 ตัวบนตรงและกลับด้วยนะคะ อาจจะมีโอกาสมาตัวกลับนะ 72 73 92 และ 93 บนอย่างเดียวกลับตัวกันด้วยนั่นเอง 4 คู่รวยตามนี้ท่านผู้ชมชอบตัวไหนพิจารณาชุดนั้นละกันเนาะหรือบางท่านบอกว่าเอ้าก็เขาฟาดเน้นๆมาให้ฟาด 2 มาก็จัดเฉพาะชุดที่ติด 2 ละกันนะแอดมินก็คือ 72 กับ 92 นะก็อาจจะเน้นที่ 72 กับ 92 รอง 73 93 แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปพิจารณาใช้งานได้เลยนะคะสำหรับในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราพูดถึงในชุดของเลขเด่นบนหรือว่าบนมาตัวเนี่ยถึง 3 สำนักด้วยกันเนาะก็คือยอดเฮงนะคะ เด่นนาของเด่นบนของ @นา <laughs> พูดสลับกันเด่นนาของแอดบนไม่ใช่นะต้องเด่นบนของ @นานะคะแล้วก็มีบนมาตัวของแอดชลดา3แนวทางนี้นะเราลองเอามาเทียบกันดูแบบว่าให้เห็นภาพชัดๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาก็เด่นบนทั้งหมดเลยนะจะเห็นว่าจะมีคนที่ชนกันอยู่ก็คือชนอยู่แอดชลดานะคะกับยอดเฮงนะชนกันที่เลข7นั่นเองนะคะถ้าสมมติว่าตัวชน7เข้าท่านผู้ชมลองนำไปเทียบกับชุดที่ชนกับ @นานาดูนะคะมันจะมี7อยู่2ชุดด้วยกันก็คือ72กับ73พอ72กับ73แล้วเขาฟาดตัวไหนล่ะ @นาเขาฟาด2มาเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือชุดเดียวแบบที่เน้นๆก็คือ72นะคะน่าจะเป็นชุดที่แบบว่าน่าจะเป็นชุดที่นะคะผ่านเข้ารอบแล้วกันเนาะใช้คำแบบนี้เนาะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้คือวิธีการคิดแบบว่าจับชนให้เห็นภาพแบบชัดเจนขึ้นมานะคะแต่ว่าจะมาไม่มาอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแอดมินขอแนวทางของแอดธีรยุทธ์หน่อยค่ะแอดมินตามให้ค่ะเพราะว่ายังไม่เจอข้อมูลงวดใหม่นะคะลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะว่านะแนวทางไหนที่แอดมินยังไม่ลงนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ลงก็คือยังไม่มาประมาณนั้นเลยนะคะปิดท้ายด้วยสินค้าเข้าใหม่นะคะท่านผู้ชมครีมหน้าสดลาเบลยังค่ะต้องบอกเลยว่าที่จริงครีมหน้าสดเนี่ยเขาจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะก็คือสูตรเก่ากับสูตรใหม่สูตรเก่าก็คือที่เคยจำหน่ายไปแล้วที่เป็นกล่องสีขาวนะคะแล้วก็เป็นกระปุกสีขาวนั้นนะสูตรเก่าก็ใช้ดีเหมือนกันท่านใดชอบสูตรเก่าก็แนะนำสูตรเก่าได้ก็ยังคงมีจำหน่ายอยู่นะคะไซส์55 กรัมราคาเท่าเดิม490 บาทส่วนสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมจะเป็นกล่องสี เหลืองๆนะคะท่านผู้ชมเป็นสีเหลืองๆนี้นะสูตรนี้นะมีความพิเศษก็คือมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาสูตรนะถามแอดมินว่าความต่างมันอยู่ที่ตรงไหนก็คือส่วนผสมนะคะมีความแตกต่างกันนะคะแล้วก็เนื้อของครีมหรือ texture ของตัวครีมของทั้ง2ตัวเนี่ยนะคะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นสูตรเก่านั้นนะคะเวลาที่เราเกลี่ยนะคะหรือว่าทาลงบนผิวหน้าแล้วมันจะมีความแตกตัวเป็นน้ำได้ดีกว่าหรือว่าจะพูดง่ายๆว่ามันมีความเหลวหรือว่าเข้มข้นนะที่น้อยกว่าตัวใหม่ตัวใหม่มันจะมีความเข้มข้นของเนื้อครีมสูงมากนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มันจะมีความปกปิดนะรูขุมขนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็แล้วแต่ชอบนะถ้าบางท่านชอบความเข้มข้นก็เลือกเป็นสูตรใหม่นี้ได้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรใหม่เนี่ยมันดีอย่างไรนะคะเป็นครีมบำรุงผิวที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าลดริ้วรอยปรับผิวให้กระจ่างใสนะด้วยสารสกัดจากโพพอลิสนะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะช่วยเติมน้ำให้กับผิวลดริ้วรอยนะปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสปรับโทนสีผิวให้สม่ำเสมอนะปิดรอยฝ้ารอยกระรอยหลุมสิวด่างดำนะจุดด่างดำได้ดีมากหลังที่ทาทันทีเลยนะคะเพราะว่าเนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเบลอนะรูขุมขนได้ดีมากๆเลยนะสามารถทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะหลังขั้นตอนการบำรุงผิวหรือว่ามีครีมอื่นๆก็สามารถใช้ควบคู่กับครีมตัวนี้ได้นะไซส์อยู่ที่50กรัมนะคะราคาเท่ากับสูตรเก่าเลยก็คือ490 บาทนะสารสกัดอัดแน่นเต็มกระปุกนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมของรำข้าวน้ำผึ้งแป้งแล้วก็น้ำนมนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารที่ช่วยในการบำรุงผิวนะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ละกันเนาะว่าเวลาทานะก่อนทาหลังทาเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนเวลาทาไปแล้วมันจะมีความที่แบบว่า ขาวขึ้นทันทีที่ทานะมันก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าจุดเด่นของครีมหน้าสดตัวนี้นะดีทั้งสองสูตรชอบสูตรไหนอยากลองสูตรใหม่ก็ได้นะลองทักมาก่อนได้เพราะว่าต้องขออภัยอีกทีคือแบบว่าได้มาน้อยอีกแล้วนะทำไมถึงได้มาน้อยเพราะว่าแย่งกันนะกับโกดังเนาะคือแบบว่าเขาก็แบ่งให้ได้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสนใจก็ทักมาได้ไซส์50 กรัมราคา490 บาทนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกทีในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ